เพราะวันนี้ไป มีพระหนึ่งมันก็เลยจับสายยางดึง จากนี้ไปนี่ไปเลย ตอนเช้ามีตามธรรมดาจิต มันชอบสงบตอนเช้า แต่เราภาวนาอย่างกันตอนเช้าชอบสงบ ไม่ชอบคิด นี้ เดี๋ยวก็เรื่องขันธ์คงเป็นอย่างนี้ ตอนเช้าไม่อยากคิดอะไร นี่เรามาใช้งานตรงนี้ มันไม่ชัดเจน ต่างเช่น ต้นเสา เป็นต้น อันนี้มันก็เป็นธาตุอันหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนละเอียดของมัน ที่เรียกว่าปรมาณูที่มันอยู่ในนั้น มันไม่ ดับไม่สูญไปไหนจะเรียกว่าอะไร แล้วนี่เป็นในการทุกขังอนัตตาของมัน เป็นส่วนประกอบมันสลายของมันไป ดังนั้น จะเรียกว่าสสาระหรือว่าจะเรียกว่าปรมาณูอะไรก็แล้วแต่ว่ามัน ที่มันอยู่ในนั้น เรียกว่าอะไร นี่มันไม่ใช่ใจรักว่ามัน ดูว่าสมเด็จ มันพูดว่ามัน เพราะไม่มีสภาพที่เปลี่ยนอะไรไป มันไม่เปลี่ยนก็เขากับมันก็เปลี่ยนกันอยู่นั่นเองไม่หรอ นะ แต่สาระนั้นมันก็ อยู่ในสิ่งที่ว่าใจรักนั้น มันไม่เปลี่ยน เขากับมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่งั้นมันอยู่กับเขาได้อย่างไร มันจะละเอียดขนาดไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าสมมติ สมมติกับไตรลักษณ์มันก็เป็นอันเดียว ไม่ว่าหยาบกลางละเอียด เราก็เลยแยกเรื่องจิตให้ฟังว่า เรื่องจิต จะพูดถึงว่าสสาระหรือว่า ปรมาณูก็ได้แต่ถ้าเราจะเทียบว่า ทีนี้เมื่อมันมีสิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้ จะว่ามันไม่เป็นไตรลักษณ์ได้ยังไง ผู้พิจารณาไม่ถือจิตว่าเป็นไตรลักษณ์ในตอนนั้นต้องตายอยู่ในนั้น มันมีอะไรติดแล้วก็ไปติดอันนั้น นี่ เมื่อพิจารณาก็ต้องพิจารณาตรงนั้นว่ามันเป็นไตรลักษณ์ ไม่งั้นมันก็ถือไม่งั้นมันก็หลง จนกระทั่ง สิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องธรรมชาตินั้นมันสลายไปหมดแล้วมันก็อันนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ ไม่พูดว่าจิตเป็นไตรลักษณ์ทีนี้ เพราะเลยนะสิ่ง เข้าไปเกี่ยวข้องมัน หมด ปัญหากันแล้วนะ แต่เมื่อมีสิ่งเกี่ยวข้อง กิเลสอย่างละเอียดที่ว่าวิชาเป็นต้น เกี่ยวข้องกันอยู่จะเรียกจิตโดยสมบูรณ์ ว่าไม่ใช่ไตรลักษณ์ได้ยังไง มันก็เป็นไตรลักษณ์เพราะสิ่งนั้นพาให้เป็นบอกนะ สิ่งนั้นหมดไปแล้วจากจิต จิตจึงหมดปัญหาไม่เรียกว่าไตรลักษณ์และไม่หลงและไม่ยึดว่า อันนี้ที่ว่ามันสิงอยู่ในธาตุ อะไรจะสาระอะไรจะสาระด้วย ปรมาณู มันก็เป็นตำนองเดียวกันนะ มันจะเป็นอะไรก็ตามสิ่งนั้นก็ คลุกเคล้ากันอยู่กับมันอยู่ เมื่ออยู่ในวงสมมุติด้วยกันมันจะไปไหนมันก็อยู่ในวงสมมุติด้วยกัน เมื่ออยู่ในวงสมมุติแล้วกับไตรลักษณ์มันก็แยกกันไม่ออก พูดเมื่อวานนี้ ละเอียดขนาดไหนก็ตามเป็นชื่อสมมุติ แต่ปริมาณูอะไร ออกมาก็เป็นอันเดียว แต่รักกันแล้ว ว่าแต่รักก็คือสมมติอันนั้นก็คือสมมติ ส่วนนิมุตไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ว่า เพราะฉะนั้นจึงไม่เรียกว่าไตรลักษณ์ ที่พอพูดภาคปฏิบัติกรรมว่านี่ ภาคปฏิบัติเป็นอย่างนั้น ถึงประจักษ์ประไพภายในจิต มันจะเป็นหยาบไปโดยลำดับละเอียดละเอียดสุดจนไม่มีอะไรคำละเอียดอะไรมันไม่มีเหลือเลยมันถึงจะหมดปัญหา พุทธศาสตร์ วิทยาศาสตร์เขาแยกแต่ด้านวัตถุ ไม่มีวัตถุแยกไม่ได้วิทยาศาสตร์ จิตศาสตร์ แยกตั้งแต่วัตถุเข้าไปจนกระทั่งถึงนามธรรมไม่มีวัตถุก็แยกได้ พุทธศาสตร์มันจึงต่างกันมาก วิทยาศาสตร์เอาวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ใช่เหรอ ไม่มีวัตถุเป็นที่ตั้งเอาไปแยกได้เลย ส่วนจิต ส่วนธรรมนี่ แยกได้ทั้งวัตถุทั้งนามธรรม แล้วจับกันไปโดยลำดับเช่นเดียวกันอย่างที่เทียบกันตะกี้นี้ ในสิ่งที่กล่าวอย่างนี้อยู่กับใครอย่างนี้ เสื่อมสูญไปไหน นั่นก็มีในธาตุในขันธ์ในจิต ของเราทุกคน ที่เกี่ยวกับการจะแยกกันออก ให้มันหมดความ กังวลผูกพันต่างๆซึ่งเป็นที่นำมาแห่งทุกข์น้อยใหญ่ นี่อาจจะนี่เอาไปหมดแล้วมันไม่มีปัญหาสำหรับจิต ขันธ์เองก็ ไม่ไปสำคัญมั่นหมายเขาก็มีปัญหาอะไรของเขา การปฏิบัติ เพื่อความรู้จริงเห็นจริง ก็ต้องดำเนินตามที่เคยอธิบาย มาแล้วนั้น เพราะเป็นทางที่ตรงแนวต่อ ความจริงทั้งหลาย แต่สิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นข้าศึกนั่นสิ ที่กลับมา เป็นมิตร โดยความสำคัญของตน กลายมาเป็นคุณโดยความสำคัญของตน แล้วก็เหยียบย่ำทำลายเจตนาและการดำเนินของเรา ไปอยู่ ในขณะเดียวกันขณะเดียวกันนั้นโดยไม่รู้สึกตัวนี่สำคัญมากนะ ที่ว่าปรมาณูเห็นไหมล่ะ มันแทรกอยู่กับจิตนั่นแหละ ปรมาณู มันละเอียดขนาดนั้นมันแทรกแต่มันก็ไม่พ้นสิ่งที่ละเอียดกว่ากัน สามารถที่จะรู้เท่าทันกันได้ก็คือสติปัญญา สติปัญญานี้ มันเข้าขั้นละเอียดแล้วมันก็กลายเป็น ท่านก็เรียกว่ามหาสติมหาปัญญา ปัญญาญาณอะไรไปนู่น ญาณมุตปานี่ วิชาอุตปาริปัญญาอุตปานี่ ญาณอุตปานี่ขึ้นก่อนเนี่ย ถ้ามันเหมือนกันท่านจะแยกทำไม ก็คือมีต่างกัน นิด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 ไปเลยคือละเอียดละเอียดแล้วต่างกันไปนิดนิดนิด เอาเป็นอันเดียวเหมือนไม่มีการเปลี่ยนสภาพ อันนี้ก็ไม่ว่าญาณังอุตปาริปัญญาอุตปาริวิชาอุตปาริอโลโกอุตปารินี่ก็ไม่พูด นี่เพราะความละเอียดแหลมคมของพระพุทธเจ้านั่นเอง ลักษณะอะไรๆที่แยกไว้นี้ บอกไว้หมดเลย ตัวอย่างมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ใครจะไปแยกได้ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ใครจะไปสร้างได้ไม่ใช่พระอรหันต์ เรามาอ่านก็อ่านกันอย่างนั้นแหละ มรรคกับผล มรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่งฟังเลย นี่คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงแยก แล้วผู้ที่จะรู้ตามนี้ได้ก็คือพระอรหันต์ตอนนั้น เราจึงเคยได้กล่าวเสมอว่า ถ้าที่พระพุทธเจ้าแยกออกเป็นนิพพานหนึ่งนั้นก็เพราะความเป็นศาสดา ทรงแสดงไว้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หากว่าไม่ทรงแสดงไว้อย่างนั้นเลย จะถูก ติงหรือถูก สาวกทูลถามองค์ใดองค์หนึ่งจะต้องทูลถามแน่ๆว่า แล้วส่วนอันหนึ่งที่นอกจากมรรคสี่ผลสี่ไปนั้นน่ะพระองค์ไม่เห็นแสดงไว้ นั่นคืออะไร นั่นแหละที่ว่านิพพานนั่น ชื่อว่าจะได้มากกว่าจิตที่จิตวิ่ง ผ่านแยบเดียวทั้งนี้ ก็เป็นนิพพานหนึ่งขึ้นมา ขณะจิตที่ เป็นจริมัค นั่นท่านเรียกว่ามรรค สี่ผลสี่กำลังทำงานต่อกันอยู่ยังไม่ยุติ พอขณะนั้นสิ้นลงไป ดับลงไปครับแต่นี้ ก็ สมบูรณ์เป็นนิพพานหนึ่งขึ้นมาหมดกิริยา อันนี้นิพพานหนึ่ง นั่นพระองค์ก็แสดงไว้ แสดงว่าอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ไม่มีใครรู้ เรียนก็เรียนไปอย่างนั้น ไม่ว่าท่านว่าเราเหมือนกันหมด เพราะมันเป็นความจำ พอความจริงเข้าถึงใจตัวเองปั๊บเท่านั้นมันก็วิ่งถึงกันเลย เนี่ยที่ว่านัตติเสโยปาปิโย นอกจากพระพุทธเจ้าลงมาเป็นเจ้าองค์สุดท้ายไม่มีคำว่ายิ่งหย่อนกัน ในภูมิแห่งความบริสุทธิ์ นี่ก็เป็นอย่างนั้น คือธรรมชาตินั้นหักรู้เอง ท่านเรียกว่าสันทิฏฐิโก ที่ท่านแสดงไว้มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็แสดงไว้ ตามความจริง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้พิจารณา แต่เวลาเข้าไปถึงความจริงจริงแล้ว เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง ที่จะเข้าถึงและที่จะรู้ ความจำได้หมายรู้เราจากการเรียนนี้ไม่มีทางรู้ได้ในความจริงนั้น ธรรมะที่กล่าวนี่ กล่าวมาได้ 2,500 กว่าปีนี้ ก็ต้องคิดเป็นการเป็นเวลาว่านมว่านาน แล้วที่ความจริงๆก็อยู่กับจิตนี้ เวลายังรู้ไม่ได้มันก็ปิดอยู่ที่จิตนี้สิ่งที่ปิดมันปิดอยู่ที่นี่ เวลาเปิดกันออกก็เปิดที่จิตนี้มันมีการมีสถานที่เวลาที่ไหน เพราะว่าที่กับที่จิตไง เวลากับขณะ ที่มันผ่านกันมันรู้กันมันอยู่ที่นี่ไง มันไปอยู่เวลานอกๆ 2,000 3,000 ปีเดือนนั่นที่ไหนมันอยู่ที่นี่ อันที่สอนอย่างทันสมัยสวากขาตธรรมสอนตรัสไว้ชอบเอาตรงนี้เอาตรงนี้นะ ให้เอาตรงนี้ให้แก้ตรงนี้ มืดอยู่ตรงนี้แก้ตรงนี้ มันเปิดขึ้นอาโลโกดฟาดิเนี่ยคำว่า สว่างโลกขึ้นมาสว่างที่ตรงนี้ งานางอุดปานี่ซึ้งเข้าไปความรู้อันนี้เรียกว่าซึ้งเข้าไปนั่นแหละเรียกว่า ญาณังอุดปาดิ ปัญญาอุดปานี่ก็หมายถึงกิริยาของจิตที่มันวิ่งด้วยความเฉลียวฉลาด แหลมคมรวดเร็วของตนยับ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  วิชานี่ก็ครอบไปแล้ว มันเป็น ถ้าจะพูดถึงว่าหยาบออกมาก็หยาบออกมาเรียกว่าวิชา อาโลโกมันก็แสดงจ้าไปหมด เนี่ยก็เป็นความหยาบมาจากจิตใช้ตามกิริยา อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ อากาลิโกอากาลิโกทั้งจิตตัวทั้งกิเลสทั้งธรรมเป็นอากาลิโกเหมือนกัน กิเลสไม่ได้นิยม ว่ามืดว่าแจ้ง ว่ามันนั่นเดือนนี้สถานที่นั่นที่นี่ที่ไหนมันติดแน่อยู่กับจิตปิดอยู่ที่ ให้มืดอยู่ที่นี่ เวลาเปิดก็เปิดกันที่นี่ รู้กันรู้กันที่นี่ มีกลางวันกลางคืนที่ไหนสำคัญที่การกระทำ เท่าไหร่นั้นดู
น่าจะตา ทันตา
นี่เราเรื่องกันละนะ